เป็นเพียงคนคนหนึ่งทั่วๆไปไม่น่าสนใจ แต่รู้บ้างไหมเธอไงซ่อนอยู่ ก็ปลื้มเธอมองเธอในทุกวันนี้และตัวฉัน อยากให้เธอนั้นได้รับได้รู้ อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉันไม่เข้าใจ แต่จะมีคนคนหนึ่งจับมือเธอไว้ โปรดจงมั่นใจ ไปด้วยกัน ต่อจากวันนี้ ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกัน ในทุกวันโปรดรู้เอาไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหน หากวันใดวันหนึ่งที่เธอเสียใจ ตัวฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ ให้เป็นสีชมพู หากเมื่อไรที่ฟ้าเป็นสีเทาทำให้เธอเหงา รู้สึกเช้าเช้าในใจขึ้นมา แค่เธอลองนึกถึงใบหน้าฉันสายตาคู่นั้น จะเปลี่ยนคืนวันให้ดีช้าๆอาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉันไม่เข้าใจ แต่จะมีคนคนหนึ่งจับมือเธอไว้ โปรดจงมั่นใจ ไปด้วยกัน ต่อจากวันนี้ ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกัน ในทุกวันโปรดรู้ไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหน หากวันใดวันหนึ่งที่เธอเสียใจ ตัวฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ
ต่อจากวันนี้
ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกัน ในทุกวันโปรดรู้เอาไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหน หากวันใดวันหนึ่งที่เธอเสียใจ ตัวฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ ให้เป็นสีชมพู ให้เป็นสีชมพู
และนี่คือ Song Story ครับ อยู่กับน้องฟรีนน้องเบกกี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่
ค่ะ
ก็เปิดกันตรง
สวัสดีค่ะ
ะ
เรื่องตรงราวไปเลย
เ
ใช
ทฤษฎี
่
ออ
สีชมพูกันไปเลย
ถูกต้อง
เอา
ก็คือว่าประจักษ์เรื่องนี้ดัง
ใช่
อืม
คือก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับหลาย
ขอบคุณค่ะ
ๆรางวัล หลายๆความสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่แบบเกิดขึ้นมากับทั้ง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทั้งสองคน คือจริง ๆ แล้วเป็นเป็นที่พูดถึงเยอะมากในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมา เราได้มีโอกาสได้เจอกันนิดหน่อยตอน
ที
Nine Entertain Award
่ อ๋อใช่ค่ะ
Yeah
ขอแสดงความยินดีกับ Nine Entertain Award
อ๋อ
ขอบคุณค่
ด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
สาขา
ค่ะ
สาขาที่ได้ในวันนั้นคือ
เอ่อขวัญใจมหาชนค่ะ
ขวัญใจมหาชนค่ะ
นี่
<laughs>
นี่
มันเฮ้ยไม่ธรรมดานะขวัญใจมหาชนน่ะ
ถูกต้องอย่างช่วงสมัยของเราก็คือเป็นพี่
ยุคนั้นคือพี่เบิร์ดพี่บี้
พี่บี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่อ้ำอะไรแถวๆนั้นเลย
ใช่ เออ และนี่ก็คือว่าขวัญใจมหาชนปีล่าสุดจาก Nine Entertain Award ครับปรบมือ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่าไม่แปลกใจเลยคือเมื่อกี้เรานั่งฟังน้องร้องทั้งสองคนร้องเพลงเรารู้สึกว่าทำไมสดใสจังเลยทำไมแบบดูเคมีดู
อืม
<laughs>
น่ารักจังเลย
อืม
แล้วก็ด้วยผลงานที่แสดงออกไปด้วยกับทฤษฎีสีชมพูเนาะ
อืม
อืม
แบบกระแสตอบรับเป็นไงเราเราพอใจไหมหรือเราคาดหวังมาก่อนหน้านี้ไหมว่าจะ
เกินค
อืม
ต้องเป็นถึงขนาดนี้
าด
ใช่เกินคาดค่ะใช้คำว่าเกินคาดเลยเพราะว่าตอนแรกที่ทำคือ
อืม
เราไม่ได้ expect ว่าจะแบบ
ใช่มัน
มาถึงตรงนี้เลยค่ะใช่
อืม
มันมันมันหกล้มไปก่อนรอบหนึ่งค่ะ
คือยังไงอ่ะ
มันเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างเกิด
อืม
อืม
ขึ้นขณะถ่ายทำด้วยอะไรเงี้ยพอ
อ่าฮะ
launch ผลงานออกมาก็ก็หกล้มแหละใช้คำว่าหกล้ม
อืม
ใช่แต่
อืม
แล้วก็สู้
เราก็ค่อยๆค่อยๆมาดูว่าโอเคหกล้มตรงไหนแล้วก็แก้ไขค่ะ
อืมแก้
โอ้
อืม
ใช่แล้วก็
ก็
ถ่ายกัน
ก็ถือว่าไม่ใช่เส้นทางที่มันก็โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้น
yeah
แต่ว่าด้วยความเชื่อของทั้งเราสองคนเอง
อืม
แล้วก็คนในทีมทุกคนน่ะเขาก็คงอยาก
อืม
ใช่ค่ะ
จะผลักดันให้มันงานออกมาแบบดีที่สุดอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืมกี่เดือนนะตอนนั้นที่แบบถ่ายทำกัน
โอ้
โอ้เป็นปีอ่ะ
เป็นปีเลยค่ะหนูก็นึกว่าเอ๊ะโปรเจกต์นี้เว้นเว้น
นานจัง
work
จะ
workshop กันก่อนได้ป่ะ
เว้นจะถึง มีมีมีนิดนึงค่ะใช
ด้วยค่ะมีนิดนึง่
หุย
แต่อุปสรรคที่เจอส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องโควิดเรื่องป่วยเรื่อง
อืมอืมอืม
เอ่อหลายๆเรื่องเลยใช่
ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผมชอบเวลาเขาคุยกันอะ
ทำไมอ่ะ
เขาจะมองกันตลอด
ก็คนเขาทำงานด้วยกันเขาสนิทสนมกันนะ
อ่
ผมก็
คุณ
า
ทำงานกับคุณ ผมยังไม่อยากมองหน้าคุณเลยทุกวันเนี้ย
เอา เอ้ย
โทษโทษนะคือน้องๆอาจจะทำงานเพราะแบบว่ารักกันแบบผูกพันกัน
อืม
พวกพี่เงินล้วนๆเลย
เอา
แต่น้องๆอาจจะไม่งงใน
ใช่
relationship พวกพี่อะเนาะ
อ๋อ
ไม่ได้อยากมองหน้ามันเลยครับทุกวันนี้
อืมแต่ดีแล้วลูกเก็บไว้นะอย่างเงี้ยดีมากแล้ว
เออ
relationship แบบนี้เออคือยังไงแล้วเรารู้จักกันครั้งแรกก็คือเพราะว่าได้ร่วมงานนี้ปะ
จริงๆรู้จักตอนแอบหลงรัก
จริง คือเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
ใครแอบหลงรักใคร
โอ้
คือเป็น
ย
ไม่
เป็นเป็นซีรีส์ที่
ซีรีส์ Secret Crush on
อ๋อ ซีรีส์ใช่ไหม
ซีรีส์
You
อ่
ซีรีส์ซีรีส์ชื่อ
yeah
า
ว่าแอบหลงรัก
แอบหลงรัก
เออ
ใช่คือคือเหมือนเออช่วงนั้นหนูเล่นเป็นเพื่อนกันก่อน
ใช
อ่าแล้วซึ่ง
่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เลยแบบขยายจักรวาลออกมาจากตัวละคร่นั้นอีกทีหนึ่ง
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ก็เรียกว่าสนิทกันมากขึ้นจากจากเรื่องนี้ด้วยปะ
ด้วย
อู้ yep
เยอะเลยค่ะ
สนิทกันถึงขนาดไหนอะ
โอ้มากมาก <laughs> มากๆค่ะใช่เพราะว่าเราเราอยู่ด้วยกันในทุกวันจริงๆเจอกันทุกวันค่ะ
อืมทุกวัน
อืมคุยกันทุกเรื่อง
เหมือน ใช่เหมือนแค่แบบเสร็จงานเสร็จแยกกันนอนเจอกันใหม่
ไม่อยากอยู่ด้วยกันเลยลูกอะจะได้จบจบไป
เคยเคยคุยนะ
เคย เคยคิดหนูเคยคิด
เฮ้ย เคยคิดเขาเคยคิด
จริงปะเนี่ย
ใช่หนูเคยคิดว่าแบบคือเดี๋ยวมันมันจะต้องแบบรับใครก่อนรับใครหลังถูกไหมคะ
ก็มาอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ ช่างหน้าช่างผมจะได้ไม่ต้องเตลิดเปิดเปิงกันไปแยกไปถูกไหม
yes
เออ
เคยคิดแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
ก่อนนี้
เอ๊ะมันดูวุ่นวายนะ <laughs> ใช่มัน
ไม่ไม่มันดูแบบเออแต่ละคนมันมี activity ที่ต่างกัน
ใช่
อา
พอสมควร่ใช่
มันน่าจะแบบ
ก็คือในหนึ่งวันก็เจอกันประมาณสิบหกชั่วโมงอยู่แล้ว
นานกว่านั้นอีก
นานกว่านั้นอีก อุ้ย
จริง
จริง หนูเคยแยกกันไปนอนแค่สามชั่วโมงก็มีอะไรเงี้ย
แล้วก็เจอกันแหละ
เออประมาณนั้น
ก็ไม่นอนด้วยกันเราจริงนะเอาจริงเป็นเราเป็นเพราะพี่เป็นพี่กับโดมพี่บอกมึง เราเปิดห้องด้วยกันตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเจอกันอีกแล้วอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่มีทางมึงมึงกับโดมนอนด้วยกันไม่ได้
อ๋อมี
ทำไม
โดมนอนกรนดัง ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอา
อ่ะไปรู้ซะละ แน่
คิดซะว่านอนอยู่ข้างอู่เรือ
เนี่ย
เห็นไหมล่ะเนี่ยพี่ต้องเจอสิ่งนี้อะหนู
อ๋อ
แต่ว่าก็ถือเป็นการทำงานที่ถึงแม้ว่ามันจะแบบ
เออ
บากบั่นขนาดไหนแต่มันก็เต็มไปด้วยมิตรภาพที่ดีเนาะเป็นความสุข
อืม อืม
ใช่ค่ะ
มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะใช่
จริงๆมันก็มันก็เห็นได้ในงานแหละในในงานที่ออกมาชิ้นงานที่ออกมาว่ามันเต็มไปด้วยความความตั้งใจ
อืม
แล้วก็ความรักความหวังดีซึ่งกัน
อืม
อืมอืม
และกันอ่ะมันออกมาแล้วแบบคนแบบชอบมากคุณคิดดูว่าคนดูอ่ะยอดวิวทะลุห้าร้อยล้านวิวอะ
โอ้ยับยับ
อืม สำหรับเราอันนี้เราเราพูดใน moment ที่เราเป็นแบบเด็กผู้ชายจ๋าๆเลยนะ
อืม
เราจะมองว่าซีรีส์เรื่องนี้ละครเรื่องนี้มันเหมือนกับทำให้เราคนทั้งโลกได้เห็นอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่ใช่สิ่งใหม่นะ
อืม อืม
อืม
อืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยถูกพูดถึงมาก่อน
อ่า
อืมอืม
ซึ่งแบบเฮ้ยดีจังเลยทำให้คนแบบกล้าขึ้นทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าเออมันก็ก็เป็นธรรมดา
อืม ใช่
มันเป็นคำพูดของในเรื่องด้วยเนาะว่า love is love อะไรอย่าง
อืม
Love is love
งี้ใช่ไหม
ใช่
yep
ใช่ไหม
ค่ะใช่
อืมเราได้มีโอกาสแบบมีส่วนร่วมกับ
อืม
community หรือการพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ขนาดไหนอ่ะ
เป็น feel เอ่อแฟนคลับมาพูดให้เราฟังว่า
อ่า
ครับ
อ่า
เขาอยากขอแฟนเขาแต่งงานจากเรื่องของเรา
ใช่
อืม
แบบจากซีรีส์ของเราประมาณ
ใช่ มีคน
พอได้ดู
relate
อย่างนี้
yeah ใช่ค่ะแล้วเราก็แบบร้องไห้ทุกครั้งที่รู้สึกแบบว่ามีคนมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังซึ่งซึ่งซึ่งไม่ใช่แค่คนเดียวหลายคนมากๆที่พวกหนู
เยอะมากๆค่ะ ใช่
respect สุดๆว่าแบบโอ้ย congratulation แบบ
ใช่วันนั้นก็มีพี่แฟนคลับคนหนึ่งให้เลือกแบ่บการ์ดแต่งงานแบบอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช อืม แล้วเขาก็ชอบมาอวดว่าแบบจะแต่งงานแล้วนะจะแต่งงานแล้วนะอย่างเงี้ย
อ่าใส่ใส่ใส่อันนี้มาด้วยใช
ใช่แล้วหนูแบบเอ้ยน่ารักอ่ะ
่
โอ้
ดีเนาะ
โอ้โอ้
อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา เรารู้สึกดีมีกำลังใจด้วยมันรู้สึกมันมากกว่าได้เล่น
ใช่ค่ะ
ละครไปเรื่องนึงมันเหมือน
ใช่ ใช
ใช่ใช่
่
อืม
แล้วก็มันก็คือความตั้งใจของทั้งตัวน้องๆและทีมงานแหละที่ด
อื้
วยความที่มันเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ยูริเนาะ
ม ใช่ค่ะ
Girl love
Girls Love
Girl Love
love
เรื่องแรกของประเทศไทยก็ว่าได้เนาะหมายถึงว่าที่มันแบบจริงจังขนาด
อืม
อืม
ใช่ค่ะใช่
นี้อะไรเงี้ยมันก็เลยนอกจากมันจะทำให้ทุกคนได้ฟินได้ได้ยิ้มได้มีความสุขกันแล้วมันก็ทำให้คนได้ นึกถึงประเด็นนี้ในสังคมว่าอย่างที่
ใช่
อืม
ตั้มบอกอะว่ามันมีเรื่องราวนี้อยู่เพียงแต่ว่ามันไม่เคยถูกหยิบมาพูดถึงอย่าง
ใช่
Yep.
ใช่ค่ะ
จริงจังอะไรเงี้ย
อย่างบางคนไม่เข้าใจตัวเองคือเข้าใจตัวเองนะ
อืมจริง
อืม
อืม
เอาจริงๆบางบางคนแบบว่าทำไมฉันไม่รู้เป็นอะไรทำไมฉัน ฉันจะต้องตอบทุกคนด้วยว่าฉันชอบผู้หญิงหรือฉันชอบ
อืม
อืมอืมอืม
ผู้ชายแต่ฉัน
อืม
รักคนนี้อ่ะฉันรักคนน่ะ
อืม อืม
ทำไมต้องระบุ
อืม
นึกออกไหม
มีอะไรอยากบอกไหมบางทีมันมีคนที่แบบได้แรงบันดาลใจจากสิ่งเหล่านี้มาก
อืมจริงๆหนูมองว่ารู้สึกกับใครรู้สึกอะไรก็
ใช่
ก็รู้สึกเลยค่ะ
ใช่
ๆอืม
แบบว่าไม่ต้องมาตั้งคำถามหรือว่าทั้งทั้งตัวเองแล้วก็รวมถึงคนรอบข้างด้วยใช่
อืม อืม
Love is love ค่ะรักรักได้เลยค่ะ
ใช่
อืม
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 นะ
อืม
หนูมองว่าแบบ it's okay to like girls, boys, to
อืม
ใช
like both genders to be unsure มัน
่
it's okay, life is about experience. ใช่
อืม
อืมอยากเดี๋ยวให้ตั้มแปลเลยครับ
กำลังจะบอกเลยเมื่อกี้เห็นหน้ามึงแล้ว อ่ะทีละประโยคพี่ตั้มมา
มึงนั่งอืออยู่คนเดียว
<laughs> ก็เห็นตั้มดูเข้าใจไง
ขอโทษครับ ฮะ
ก็เลยอยากให้แบบแปลให้คุณผู้ชมหน่อย
มึงจัดรายการกับตั้มวราวุธไม่ใช่ครูลูกกอล์ฟ
<laughs> แต่นั่นแหละเพราะว่าแฟนๆเขาก็เป็นแฟนๆจากทั่วโลกก็ว่าได้แฟนๆเรื่อง
ค่ะ
อืม
นี้อะไรเงี้ยความรักมันคือ
ครับ
universal เนาะมัน
อืม
อืม
เป็นภาษาที่มันทุกคนมันเข้าใจไม่ต้องมีภาษาอะไรเลยทุกคนมัน
ใช
มันคือ
เข้าใจ
ใช่
feeling feeling ของ
เออมันคือ
ความ
เรา
feeling
รู้สึก
แล้วมันทำให้เราพอเรื่องนี้เป็นจุดกำเนิดคนก็กล้าออกมาพูดพูดมากขึ้นกล้าออกมาแสดงมากขึ้น
อืม อืม
กลายเป็นว่าเราได้รู้เรื่องราวของคู่รักที่เป็นแบบเนี้ย
อืม
หลายๆคู่แล้วเฮ้ยน่ารักจังเลยแล้วก็มีตอนเด็กๆจะรู้สึกว่าอุ้ยมันมีแต่เรื่องผิดหวังปะ ถูกปะแล้วทำไมแบบ
ใช่ไหม
ชายรักชายหญิงรักหญิงมันไม่สมหวังหรอกแต่ อนาคตไม่มีหรอกเราเคยจะโดนปลูกฝังมาอย่างนี้ในสมัยก่อน
ใช่ใช่มันเป็นความเชื่อในในความรู้สึกในคนในสมัยนั้นว่า
อืม
อืม
เข้าใจเข้าใจค่ะ
มันเป็นความรักที่มันอาจจะผิด ผิดประเพณีผิดจารีตอะไรก็แล้วแต่
เออเออ
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ถูกทำให้ภาพที่ออกมามันรู้สึกได้ว่า
อืม
มันเป็นสีบลูส์มันเป็นมันเป็นสีน้ำเงินอ่ะมันดูเป็นความโศกเศร้าแต่ว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ทำให้แบบ
อืม
ฉีกสิ่งเหล่านั้นออกไปให้มันรู้สึกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกความรักมัน possible มันเกิดขึ้นได้จริงๆ
Yep.
yes ใช่ค่ะ
อืม
แน่นอนแหละงานแสดงของน้องก็ดีด้วยด้วยตัวเรื่องก็สะท้อนสังคมได้ดีด้วยแล้ววันนี้มันขับเคลื่อนไปห้าร้อยล้านวิวก็คือว่ามันไม่ใช่
อืม อืม
Mhm.
อยู่แค่เมืองไทยละ
อืม
It's international.
อืม
international แล้ว
มันไปทั่วโลกแล้วมันสำคัญกว่าที่แบบได้รางวัลหรืออะไรแล้วแต่มันคือเราได้มีโอกาสพูดถึงประเด็นนี้ให้กับคนทั้งโลกได้ได้ได้รับรู้แล้วก็สร้างทัศนคติใหม่ๆเกี่ยวกับความรักของเหล่า
อืม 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 อืม
แอล จี บี ที คิว พลัส ว่า
อืม
มัน no more blues มันไม่มีความเศร้ามันไม่มีอะไรอีกต่อไปแบบแบบที่เคยเค่ยเชื่อกันมาแล้วอะไร
อืม ใช
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ไหนๆวันนี้เราพูดถึงเรื่องนี้แล้วสักหนึ่งเพลงไหม
เป็นเพลงที่มันเป็นบทสรุปที่ดีมากๆ
เอ้ย อ่า
Oh, oh, oh. I still wonder if this is a dream that someone like you would stand here with me. Look into your eyes, I still get butterflies. Oh my, it's like a dream.
I'm not perfect, but somehow it's you who still love me. And yes, it is true. You make my heart flow more than you ever know. And joy is right here, this glow.
So I, I wanna hold you tight and tell you that I,
Oh,
honey, I'll be with you by your side, forever be mine. You are the brightest star in the sky.
Whatever you do,
I'm always here for you. Ooh. There will be no more blues, 'cause you fulfill my life.
Ooh,
Ooh, ooh, ooh. You fulfill my life.
เดี๋ยวนะทำไมเคมีเขาดีจังวะ
สำสำคัญนะ เรื่องแบบนี้คือเคมีมันแบบ มันต้องใช่อ่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าเพลงนี้แบบ เข้าใจแล้วมันสดใสจริงๆ
อืม อืม
ดีอ่ะเขาไม่ได้มองหน้ากันเยอะเลยนะ เมื่อกี้ที่นั่งดูแล้วนั่งฟังแต่ว่า
มันคงเป็นจังหวะ
ใช่แต่จังหวะแล้ว นี่คือนั่งแล้วแบบทำไมกูเขินวะ
เอา
เคมีเลยอ่ะ
เอ
เคมีแบบ ใช่อ่ะ
อาจจะอยู่ด้วยกันบ่อยด้วยอะไรด้วยเนาะมันแบบว่ามองตาแล้วแบบรู้ใจเลยเป็นงั้นไหม
ด้วย
ก็ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหม
เป็นค่ะ
ให้พูดถึงกันและกันสักหน่อยอะได้ไหม
เออ ไหนๆก็ทำงานกันมาแบบอู้ยาวนานลากยาวมาเป็นปี
อืม
โอ้หนูว่าหนูก็รู้ใจน้อง
อืม
เยอะพอสมควรว่าแบบน้องอยากได้อะไรหรือน้องไม่อยากได้อะไรน้องชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรหรือณช่วงเวลาไหนที่เขาต้องการอะไร
อืม
ๆอื
อืม
อืมประมาณนั้นเลยค่ะ
ม
มีอะไรเป็นห่วงกันไหมสองคนเนี้ย
ตอนนี้หนูห่วงสุขภาพกับ
อืม
ชุดความคิดแหละ
ยังไงอ่ะ
แบบว่าคือตอนนี้มันจะมีหลากหลายคอมเมนต์หลากหลายเอ่อ
อ่า
เข้ามาหาเราแล้วแบบน้องอ่ะเขาจะเป็นคนคิดมาก
อืมอืมอืม
ใช่
อืม
แล้วเป็นคนคิดมากที่ไม่คุยด้วยไม่พูด
อ๋อ
เก็บไว้อย่างนี้เห
อืม
ยาใช่
รอ
แล้ว
ค่ะแล้วเราอยู่กับเขาทุกวันเขาหนูจะรู้อะว่าแบบวันเนี้ย แปลกๆใช่
คิดอะไรแน่ๆแต่ไม่พูดใช่
ใช่หนูก็เลยแบบ มันจะมีวันที่เขาไม่ไหวแล้วเขาร้องไห้เลยอะ
อืม
ใช่หนูก็จะไม่ไม่ถามว่าไม่ไม่พูดอะไรก็แค่กอดอย่างเดียวใช่ก็เป็น feel นั้นแล้วก็
อืม เนี่ย เนี่ย
ใช่แล้วก็เป็นเรื่องสุขภาพที่แบบเราทำงานหนักทุกวันก็อยากให้แบบสุขภาพแข็งแรงประมาณนั้นค่ะอืม
ใช่ ของหนูก็คงเหมือนกันเรื่องสุขภาพทั้ง mental กับ physical เลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าสองอย่างนี้สำคัญมากๆคือ
อืม ใช่
physical ในทางที่เราต้องแข็งแรงในการทำงานในทุกๆวันโดยไม่เจ็บไม่ป่วยอันนี้ก็
อืม ซึ่ง uncontrol สุดๆอืม
ใช่อันนี้ก็คือเป็นห่วงมากๆอยากให้พักผ่อนพอกินข้าวเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆเออบอกตัวเองด้วย
เอา
<laughs> ดื่มน้ำเยอะ
ใช่เราเราเราต้องรักตัวเองด้วยเหมือนกัน
เออ
ๆใช่ค่ะ ก็คืออยากให้ รู้สึกว่าอะถ้ามีอะไรก็คุยกันได้เสมออยู่ข้างเสมอแบบ
อืม
เหมือนที่พูดตลอดนะที่หนูก็ every time ว่า if no one in this world love you but I always love you
โอ้ย
อืม
มึงอย่าโหยคนเดียว
Thank you.
<laughs>
มึงจะโหยคนเดียวไม่ได้
อ๋อ
ยังไม่แปลให้กูฟังอีก
อ๋อ คือคืออย่างนี้พี่ต้อง
คืออย่างนี้ค่ะ
ถ้าถ้าวันหนึ่งไม่มีใครรักแล้วอ่ะน้องก็จะ
อย่างน้อย
ใช
รัก
อย่างน้อยก็มีหนู
ใช่
่
คนหนึ่งที่รัก
ใช่ใช่
ขอโทษครับช้าไปหน่อยคุณผู้ชม น่ารัก
คือสำคัญเลยคือมันมีการมี partner ที่ดีแหละการแบบสมมุติว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ทำงานอะกับคู่อะถ้าเรามี partner ที่ดีอะเราก็จะทำให้งานทุกอย่างมันออกมาแบบ
ใช่
ใช่สำคัญค่ะ
ดีแล้วมันก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตด้วยไม่ใช่ว่าพี่ทำงานกับคนคนนึงมาเป็นปีๆแล้วสุขภาพจิตพี่แย่ลงทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็มันก็ควรจะเปลี่ยนนึกออกปะเออมันก็ควรมันไม่ดี
ทำไมมันต่างกันเลยอ่ะพอพูดถึงกันอ่ะมีอะไรจะพูดกับโดมไหม
มีอะไรมีจะบอก
เอ้ย
อยากพูดนะแต่ขอไม่พูดผ่านน้องสองคนได้ไหมอะ
เออ
เกรงใจน้องๆมากเลยมันแบบคำมันแบบมันอยู่ภายในใจหมื่นล้านคำเลยน้องๆแต่ไม่อยากให้มันอยู่ใน
อ๋อ
อี พี แบบที่สวยงามสดใสแบบ
เออ
โอเค
นี้
ชอบอยากให้อยู่กันแบบนี้อยากให้ทำงานกันแบบนี้ไปเรื่อยๆมีผลงานต่อไปที่อยากจะ
อืม อืม
ค่ะ
บอกแฟนๆไหม
อืมตอนนี้ก็มีเอ่อ
เผื่อใครติดตาม
fan meet ค่ะ
ใช
อืม
ที่
่
world tour กันอยู่ก็พยายามที่จะออกไปเอ่อหลายๆประเทศให้ได้มากที่สุดแล้วก็มี
ครับ ครับ
หลายๆโปรเจกต์เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ติดติดตามได้ที่ Idol Factory ค่ะ
โอเคต้องบอกว่าวันนี้ได้ผมได้มีโอกาสได้เจอและพูดคุยกับน้องๆจริงน้องน่ารักมากทั้งสองคน
โอ้ย ม
เป็น
เลย
าก
ค่ะ
และพูดตรงๆนะอันนี้สมมุติเป็นชาวบ้านเลยนะ จิ้นนะ
โอ้
ใช่
ว้า
จิ้น อ่าลงเรือก่อนแล้ว
ไปเลยถือไม้พายกันคนละอันไป
ไม่เพราะเพราะเรารู้สึกว่าการที่เขาพูดถึงกันแล้วกันแล้ว มันดูจริงใจมากๆแล้วก็ดูแบบใสบริสุทธิ์มากๆแล้วก็ดูเขาร้องเพลงแล้วอะไรกันแล้วเขามีความสุขมาก
มา อืม
อืม
รักษาแบบนี้ไว้ต่อไปแล้วพี่ก็จะติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้ทั้ง
จริง
ขอบคุณค่ะ
สองคนไม่ว่าจะโดนคอมเมนต์อะไรนะน้องๆสู้ๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
จริง
สู้ๆเลย
สู้ๆนะลูก
อ่าขอบคุณค่ะ
เอออันนี้ด้วยความที่ว่าโอ้โหน้องๆเนี่ยแฟนๆเยอะมากคนต่างประเทศด้วยอะไรด้วย
อืม
ช่วยให้คนต่างประเทศเขามา subscribe รายการพี่ แต่หนูพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะ ฝากเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ
โอเค
ชื่อรายการ Song Story
เขารู้เขาทำกันบ้านมา
โอเค อ่ะอ่ะอ่ะ
Okay, so today we finished our recording here, and I would like everyone to subscribe and like and share Song Story. Yeah, ฝากด้วยนะคะ Song Story.
โอเค thank you bye bye thank you thank you
ขอบคุณนะครับอี พีหน้าเจอกันนะครับกับ Song Story จ้า
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
สนุกค่ะสนุกค่ะแล้วก็
สนุก
enjoy พี่ๆน่ารักเนาะ
ใช่บรรยากาศอบอุ่นมากแบบมานั่งร้องเพลงด้วยกันจอยๆค่ะชอบ
อืม ชอบ ชอบอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่
เป็นเพลงในซีรีส์ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็สดใสอบอุ่นอยู่แล้วค่ะ
พบกับพวกเราสองคนและแขกรับเชิญสุดปัง
ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทางช่อง YouTube แบไต๋บัซ
แล้วเจอกันครับ
เฮ้ เฮ้ เฮ้